R ย่อมาจาก Referee System หรือระบบคณะกรรมการตัดสิน แบ่งออกเป็นคณะกรรมการตัดสินจำนวน สิบห้า ท่าน รวมประธานคณะกรรมการ
กติกาใหม่ของรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำที่เดิมถือคำตัดสินของกรรมการเป็นที่สิ้นสุดปรับเป็นผลคะแนนต้องมาจากสองฝ่าย
ที่รวมทุกสาขาอาชีพกว่าหนึ่งพันห้าร้อยคน กลุ่มผู้กำกับและโปรดิวเซอร์
นับคะแนนจากคณะกรรมการตัดสินร้อย
การตัดสินในระบบ R plus O
ละห้าสิบ
จะแบ่งคะแนนออกเป็นฝั่งละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนอีกร้อยละห้าสิบคิดจากผลโหวตของคนในวงการภาพยนตร์
รวมกันเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง R และ O
เป็นเกณฑ์ใหม่ในระบบ R plus O หรือ Referee System และ
จะร่วมกันลงคะแนนภาพยนตร์ทั้งห้าเรื่อง
Open Vote ที่ทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติตั้งใจใช้รูปแบบใหม่ในการตัดสินปีนี้
เพื่อนำคะแนนสูงสุดจากทั้งสองฝั่ง มาประกาศผู้ชนะ หลากหลายขึ้น และครอบคลุมขึ้น
คะแนนเสียงทั้งหมดจะถูกรวบรวมผ่านระบบออนไลน์จากสมาชิกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายชื่อของสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ คาดว่าผลที่ออกมาน่าจะทำให้หนังที่ผ่านรอบสุดท้ายทั้ง ห้า เรื่องมีความโดดเด่นและหลากหลายมากขึ้น รวมถึงตรงใจผู้ชมมากกว่าการตัดสินของกรรมการเพียงอย่างเดียว
กันเองนะรู้ปะ
ไม่พวกมึงไม่ต้องเป็นห่วงนะกูเป็นแชมป์โคเวอร์แดนเลยเว้ย
แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ
วิธีการนี้มีต้นแบบจากเวทีระดับโลกอย่างออสการ์ ซึ่งใช้คะแนนตัดสินจากคนในวงการเช่นเดียวกัน เชื่อว่าน่าจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ พร้อมสร้างมาตรฐานใหม่ให้เวทีรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติของไทย นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาหลังมีเสียงวิจารณ์มาหลายปีถึงผลรางวัลที่ค้านสายตาผู้ชม
เหมือนได้ยินค่อนข้างจะหนาหูว่าทำไมคนนั้นได้ทำไมคนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้ให้เสียงอย่างเงี้ยน้อยลงทางคณะกรรมการก็เลยเอ่อเอาเอาวิธีการตัดสินหลายๆรูปแบบจากในในนานาประเทศเนี่ยมาศึกษาดูก็ค้นพบว่าในระบบของออสการ์นี่จริงๆเนี่ยดีมากคือเขาใช้สมาชิกเนี่ยเป็นคนลงคะแนนเราก็เลยคิดถึงคนในอุตสาหกรรมว่าถ้าเราเอาคนในสาขาวิชาชีพมาลงคะแนนจริงๆอย่างเช่นฝ่ายศิลป์ก็ลงคะแนนให้ศิลป์ฝ่ายเสื้อผ้าก็ลงคะแนนให้เสื้อผ้าเนี่ยหรือคนถ่ายภาพก็ลงคะแนนคนถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะได้บุคคลที่เขาที่เขาได้รับการยอมรับเนี่ยมากกว่าที่เราจะไปจะไปตัดสินใจแทนเขานะฮะ
กรรมการอาจจะไม่ได้พูดถึงตามตามความรู้สึกส่วนตัวตามอะไรอาจจะต้องให้คะแนนว่าโอเคในเรื่องรางวัลนี้ต้องให้เท่าไหร่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตามที่สมาพันธ์กำหนดให้อย่างนั้นซึ่งซึ่งผมคิดว่ากรรมการคงจะต้องยอมรับในกติกาตรงนี้ยังไงก็ต้องดูกันว่าเมื่อผลออกมาแล้วมันจะ มันจะเป็นยังไง แต่เท่าที่มีประสบการณ์ผ่านมาการให้ คะแนนการตัดสินรางวัลที่ผ่านมาส่วนใหญ่ อาจจะค้านสายตาบ้างก็มี ทุกอย่างเรื่องงานศิลปะมันไม่มีทางที่จะตรงกันได้หมด
เสื้อเออ หน้าไม่ใช่เมีย
ความซบเซาของตลาดภาพยนตร์ไทยปีนี้ทำให้จำนวนผลงานภาพยนตร์ที่ออกฉายมีเพียง สามสิบห้า เรื่อง จากเดิมมีราว สี่สิบถึงสี่สิบห้า เรื่อง ส่วนการลงคะแนนอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผู้จัดคาดหวังให้เป็นบรรทัดฐานใหม่ที่จะพัฒนายกระดับการตัดสินของวงการภาพยนตร์ไทย
お前の親父ちっちゃい。